วันปีใหม่
วันปีใหม่ของจีนก็คือตรุษจีน
อืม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 
ก็คือวันวันฟ้าใหม่เปิดฤกษ์เปิดฤกษ์ใหม่ยามใหม่
อันนี้ เราก็ดูอย่างที่อาจารย์บอกก็คือเอ่อขึ้น ข้างขึ้นอะไรอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าหรือเกี่ยวไหมคะ
เอ่ออันนี้จะถ้าขึ้นกับแรมส่วนใหญ่จะเป็นคติของเอ่อคนไทยซะมากกว่า
อ๋อ
คนไทยกับพราหมณ์ฮินดู
อืมอืมอืม
แต่ว่าถ้าเป็นของคนจีนเขาจะดูเกี่ยวกับวันธงชัย
ค่ะ
แต่ธงชัยถามว่าก็มาเชื่อมกับตำนานของพราหมณ์ฮินดูด้วย
อื
จะมีฤกษ์หลาย ๆอย่าง
ม
แต่ถามว่าการตั้งตี่จู้เอี๊ยะดูแค่วันธงชัยเฉยๆ
ค่ะ
แค่นั้นเอง
อืมงั้นอย่างนี้ถ้าเกิดถึงฤกษ์งามยามดีนะคะอย่างที่อาจารย์บอกวันวันแรกคือวันที่เท่าไหร่นะคะอาจารย์
เอ่อวันที่หนึ่งครับ
วันที่หนึ่งพฤษภาคม
ฤกษ์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์การตั้งตี่จู้เอี๊ยะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ที่เหลือร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็จะมี
วันที่ห้าครับ
วันที่ห้า
ห้าพฤษภาหกพฤษภา
หกพฤษภา
แล้วก็สิบสองพฤษภา
สิบสองพฤษภา
การตั้งตี่จู้เอี๊ยะฤกษ์ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ตีห้าจนถึงเจ็ดโมงเช้า
สี่วัน ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าจดไว้นะคะเพื่อนๆคะจดไว้นะคะนะคะเพราะว่าในฤกษ์งามยามดีตรงนี้เนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยอาจจะเวียนมาไม่เหมือนกันไม่ตรงกันแล้วก็จำนวนวันในแต่ละเดือนที่จะเป็นฤกษ์งามยามดีเนี่ยอาจจะไม่ได้มากขนาดนี้หรืออาจจะมีไหมคะอาจารย์อย่างเดือนหนึ่งมีแค่วันเดียว
ครับ มีครับมีมี
มีด้วยเหรอ
ถามว่าคือเรามองแล้วคติมันไม่ได้
อ๋อ
วันอะไรมันไม่ค่อยโอเค เหมือนกับบางที
อืม
เออเหมือนกับว่า มีไปดูของเดือนนี้ช่วงประมาณสิบกว่า
ค่ะ
วันธงชัยเหมือนกัน แต่ว่าฤกษ์ที่ตกช่วงเวลาตั้งแต่ตีห้าจนถึงเจ็ดโมงเนี่ยฤกษ์ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ค่ะ อ๋อ
ฤกษ์คือเหมือนกับว่าวันวันธงชัยได้แต่เวลาไม่ได้ อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งอีก
อืม อ๋องั้นเนี่ยค่ะ
แต่ถ้า ครับ
งั้นอย่างนี้เนี่ยตั้งตี่จู้เอี๊ยะได้อย่างเดียวเหรอคะอาจารย์เป็นเป็นเป็นฤกษ์ของตีจูเอียะ
ใช่ครับ อันนี้อย่างที่บอกคือ เรื่องของตี่จู้เอี๊ยะ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าจะพูดเรื่องฤกษ์แบบเชิงลึกก็คือ
ค่ะ
ถ้าหลักๆแล้วคนจีนฤกษ์เขาจะดูแค่การตั้งตี่จู้เอี๊ยะเป็นหลัก ส่วนถามว่าถ้ามองการตั้งเปิดร้าน เปิดฤกษ์ เปิดร้านค้า ฤกษ์เข้านอน ฤกษ์เข้าบ้านอะไรเงี้ย จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง
อ๋อแต่จะใช้อันนี้ไม่ได้มันมันคนละส่วนกัน
ใช่นี่ไม่ได้ฮะ ครับ
อ๋อ
ถ้ามองหลักๆก็คืออย่างง่ายๆคือวันอังคารที่ยี่สิบสี่
ค่ะ
อังคารที่ยี่สิบสี่พฤษภาเดือนหน้า อันนี้จะเป็นคติไทย จะบอกไว้คือตั้งแต่ช่วงเจ็ดโมงไม่เกินเที่ยง จะเป็นข้างแรม แต่ว่าจะได้แรมเก้า วันอังคาร
อืมแล้วมันมีผลยังไงคะอาจารย์
มีผลถามว่าเหมือนกันไหม อันเนี้ยแล้วแต่ความเชื่อดีกว่า บางคนตรงเนี้ย ถ้าเป็นขึ้นอยู่กับศาสตร์ ถ้าเขามองว่า เออ เราดูคติจีนเป็นหลัก เราก็ดูแค่การตั้งตี่จู้เอี๊ยะ
ค่ะ
แต่ว่าบางคนจะดูเชิงลึกเหมือนกับว่าเลิกเข้าบ้าน
อืม
เลิกเข้านอน
ดูทุกอย่างเป็นฤกษ์หมด
ใช่ครับเอ่อ
อ่า
เลิกการออกรถ
ค่ะ
แต่ถ้ามองเชิงลึกจริงๆ เราต้องดูว่า เออ วันเดือนปีเกิดของเขา อันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องวันเดือนปีเกิดแล้วว่าเราเหมาะสำหรับวันนี้หรือเปล่าแต่เนี่ยไม่ใช่ศาสตร์ของจีน
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแหละ
จะเป็นศาสตร์ของพราหมณ์ฮินดูกับศาสตร์ไทย
ผสมกัน
สมกันแต่ถามว่าของจานส่วนใหญ่คือเน้นไปทางจีนการตั้งตี่จู้เอี๊ยะ
อืม อืม
ที่เหลือคือวันไหนสะดวกคนจีนทำงานตั้งแต่ตีสามตีสี่เขาตื่นแหละเริ่มจัดร้าน
ค่ะค่ะ
พระอาทิตย์ขึ้นเอ่อหกโมงเจ็ดโมงเนี่ยเขาเปิดร้านแหละ
เออจริง
แต่คนไทยคือเริ่มเริ่มตื่นประมาณตีสี่ตีห้า
<laughs>
เหมือนกันแค่เวลาต่างกันแค่สองชั่วโมง
ช้าหน่อย ค่ะ
เรื่องเงินที่เข้ามานะคนจีนจะต่างกันแหละเขาถือว่าซีเรียสมากบ่ายสองเขาเก็บร้านแหละเขาถือว่าเขาขายหมดแหละก็เอาเวลาไปพักผ่อนต่อ
ค่ะ อืม ค่ะ เออ ก็จริงเนาะ
นี่เป็นคติของคนจีน
เนาะ